มันอะไรกันเนี่ย โอ้โหโอ้โห
พ่อนนท์จะพาเด็กๆไปนั่งรถไฟจิ๋วแสนสนุก
แม่ตุ้มบ๊ายบาย
ชมดอกไม้สวยๆ และบอลลูนยักษ์
บรรยากาศดีมากเลยที่นี่ เดี๋ยวเรามาขี่เรือที่นี่กันนะครับ
พาไปปั่นเรือเป็ด
น้องพี่ออใส่ชุดสวยจังเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ น้องพี่ออสีเหลืองพี่เมย์สีน้ำเงิน ผู้โดยสารดูสบายจังเลยนะคะ
และได้สัมผัสกับบรรยากาศหนาวเย็น
ชิงช้านี้รับน้ำหนักพวกเราได้จริงๆเหรอ
ได้นั่งชิงช้าและสไลเดอร์ในสวนสนุก
โอ้โหร้อนไหม
มีสวนสนุกให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆด้วย และที่สำคัญอาหารที่เนี่ยอร่อยมากเลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นขาหมูเยอรมัน ยำปลาดุกฟู หรือแม้กระทั่งขนมปังปิ้งของเด็กๆ
เฮ้ยเมธนี่อะไรอะ ชิงช้าบอลลูนเหรอ เฮ้ยเจ๋งอะ
และที่นี่ก็คือคีรีธาราไปกับพวกเรา
เที่ยวไหนดีพี่แม่น้องเพียงอ